ร้อนๆอย่างนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการทำเลสิกและ ReLEx SMILE เห็นจะไม่มีปัญหา เพราะสิ่งเหล่านี้ที่เราต้องใช้ไว้ตลอดหลังจากการทำหน้าร้อนนะคะ หลังจากทำเลสิกและ ReLEx SMILE ใน 1 สัปดาห์เรากลัวแค่เรื่องของเหงื่อเข้าตา เพราะฉะนั้นให้ระวังเหงื่อ เหงื่อนั้นระวังได้ยากในหน้าร้อนค่ะ อย่าลืมพัดลม พัดลม ดื่มน้ำมากๆ มีหมวกไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแว่นกันแดด แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหงื่อจริงๆแล้วนะคะ เราก็หมั่นเช็ดค่ะ ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่ามีเหงื่อเข้าตาจริงๆเราก็หยอดยาฆ่าเชื้อเข้าไปนะคะ ไม่เป็นอะไรเลย ใน 1 สัปดาห์เรากลัวเหงื่อเข้าตา แต่หลังจากนั้นแล้วถ้าเป็น ReLEx SMILE 5 วันก็สามารถล้างหน้าสระผมได้ ถ้าเป็นเลสิกก็ 7 วันล้างหน้าสระผมและเหงื่อเข้าตาได้ เท่านี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าร้อนก็ไม่ต้องกลัวนะคะ มาหลบร้อนที่ศูนย์เลสิกและทำไปเสร็จแล้วก็ไม่มีปัญหาในแง่ของการดูแลตัวเองเลยค่ะหมั่นเช็ดเหงื่อแล้วก็หมั่นใส่แว่นไว้และมีพัดลมเพิ่มความเย็นนะคะ